สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอล์ฟและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะที่ support สนับสนุนช่องเรามาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่มาจากทางเพจ DaraYan ก็ดีนะคะ หรือว่าจะมาจากทางช่องทางอื่นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ก็ดี หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ หรือว่ารู้จักช่องเราเนี่ยจากทาง YouTube นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลย เพราะว่าตอนนี้คิดว่านะตอนนี้ในช่วงที่เราได้นำคลิปเนี่ยมาลง on air เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นช่วงที่เออเราเนี่ยได้ ในส่วนของเป็นแบบ YouTube เขาเรียกอะไรนะ YouTuber Partner อะไรประมาณเนี้ย เออ ก็คือจะมีในส่วนของอาการกด Super Thanks นะคะ แล้วก็ในส่วนของการแบบมีรายได้จากโฆษณาแล้วอะไรเงี้ย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยที่ทำให้ช่องเรามีวันนี้นะคะ โอ้ ต้องแบบใช้ความพยายามมาอย่างยาวนานมากจริงๆ อืม ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะให้การ support ช่องเราต่อไปนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ โดยปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำคลิปอันนี้ก็คือจะเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ในช่วง สาม เดือนหลังนั่นเองเนาะ ของปีนี้ก็คือจะเป็นตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ว่าดวงชะตาของเพื่อนๆที่เกิดในแต่ละวันนะคะ ในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ในส่วนของการทำนายในครั้งนี้เราจะใช้เป็นไพ่ชุดนี้นะคะ จะเป็นหยิน Universe นะคะ ก็จะเป็นน้องแมวนะคะ น้องแมวสีดำเนาะ เป็น Black Cat นะคะ อืม ใช้ในการทำนายนั่นเองเนาะ ก็ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปดูดวง สามเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ในส่วนของช่องเรานะคะ แบ่งวันเกิด ออกตามแบบไทยนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเรื่องของการแบ่งวันเกิดเนี่ยได้ในช่อง description นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนยังสงสัยอยู่นะว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปตอบให้นะคะ ในส่วนของหน้าไพ่นะคะ เราได้มีการสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของคำทำนายและคำแนะนำนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นฟังคำทำนายกันก่อนเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี หกเจ็ด นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็นแปดเหรียญค่ะ ใบที่สองเป็นหกดาบนะคะ ใบที่สามเป็น The Fool อืม โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางอยู่นะเนี่ย ใบที่สี่เป็นเก้าดาบนะคะ ใบที่ห้าเป็น The Moon ใบที่หกเป็น เดี๋ยวนะ Freedom โอ้ มีทั้ง Freedom มีทั้ง The Fool เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปดูกันต่อ ใบที่เจ็ดเป็นห้าเหรียญนะคะ ใบที่แปดเป็นราชินีดาบ ใบที่เก้าเป็น Hermit ใบที่สิบเป็นสิบเหรียญนะคะ ใบที่สิบเอ็ดเป็นสามดาบ และใบสุดท้ายเป็น Friendships นะคะ โอเค อ่ะ มาดูกันนะว่า ดวงชะตาแบบภาพรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงสามเดือนหลังของปี หกเจ็ด จะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ามองภาพรวมนะ ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่ามีไพ่เหรียญขึ้นถึงสามใบด้วยกันเนาะ มีแปดเหรียญ ห้าเหรียญ และสิบเหรียญตรงนี้นะคะ และมีไพ่ Major Arcana ขึ้น สองใบเนาะ มี The Moon กับ Hermit อ๋อ มี The Fool ด้วย สามใบเหมือนกัน อืม ก็ อ่ะ มาในเรื่องของการเงินก่อนละกัน เรามองว่าในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีอะค่ะ มันมีช่วงที่ เอ่อ มัน มัน มันเหมือนมันไม่เชิงในเรื่องของขัดสนนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของตัวเราเองมากกว่าว่า เราอยากจะหลุดพ้นออกจาก ช่วงเวลาที่มันมีความแบบจำกัดจำเขียนในเรื่องของการเงินอะ เออ มันมี freedom ขึ้นละห้าเหรียญขึ้นตรงเนี้ย มันเหมือนเราแบบเริ่มตั้งเป้าแบบชัดเจนว่าฉันจะเก็บเงิน เออ เพื่อที่จะ อาจจะสมมติถ้าใครมีหนี้สินอยู่ก็อยากจะเก็บเงินเพื่อปลดหนี้อะไรอย่างเงี้ยให้เร็วที่สุด เออ หรืออยากจะเก็บเงินเพื่อนำไปทำอันนู้นอันนี้อันนั้นเพื่อให้ชีวิตเราอะค่ะมีอิสระ บางคนอาจจะแบบไม่อยากทำงานประจำแล้ว อยากจะออกมาทำอะไรที่มันเป็นอิสระก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อืม นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีสามดาบขึ้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าใครคิดอยากจะไปร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อน เออ หรือไปลงทุนกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะกับเพื่อนเนาะ เพราะว่ามี friendship ขึ้นตรงนี้ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง ดูให้ดีนิดหนึ่งแล้วกันว่า ว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนเขามานำเสนอ หรือว่าเราอยากจะไปลงทุนกับคนคนนี้เนี่ย เขาไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าสิ่งที่เราจะทำอะค่ะ มัน มันดูแล้ว มันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายไหม เออ อะ อย่างแรกต้องดูอันนี้ก่อน อย่างที่สองคือผลตอบแทนที่มันจะกลับคืนมาเนี่ย มัน มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนั่นเองเนาะ อ่ะ ก็โดยภาพรวมนะคะ น่าจะประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราไปลงลึกเจาะลึกกันในแต่ละเดือนกันเลยนะคะ ก็ในส่วนของเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นสี่ใบแรกตรงนี้นะ ก็คือจะเป็นแปดเหรียญหกดาบ The Fool และเก้าดาบตรงนี้นะคะ ก็มองว่าบางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลเนาะ เพราะว่ามีทั้งหกดาบและ The Fool ขึ้นมา แต่ทีนี้เนี่ย ไอการเดินทางตรงนี้ค่ะมันอาจจะต้องใช้ ปัจจัยเนาะใช้เงินเนี่ย พอสมควรบางคนอาจจะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อการเดินทางตรงนี้มันก็เลยทำให้เราเกิดเป็นความกังวลเนาะคิดมากได้หรือบางคนอาจจะแบบต้องเดินทางไกลแต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันเกินบัดเจ็ตขึ้นมาก็ได้มันก็เลยทำให้เราเกิดเป็นความกังวลเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือบางคนไม่ได้อยากจะไปไหนเลยแต่อยู่ดีๆต้องไปเออก็อาจจะเป็นความกังวลของเราก็ได้ว่า คือแบบ เงินที่ฉันเก็บมาเนี่ยฉันไม่ได้แพลนไว้เลยว่าฉันจะต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีความรู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกันทีนี้นอกจากในเรื่องของการเดินทางแล้วเรามองว่าบางคนอาจจะมีความเครียดกังวลในเรื่องของเงินอยู่นะคะเพราะว่าเงินขึ้นใบแรกเลยเราก็จบด้วยเก้าดาบตรงนี้คือ ภาพรวมเนาะอย่างที่บอกไปว่ามันมันมีความรู้สึกว่าตัวเราเองอะเริ่มรู้สึกว่า บางอย่างอะค่ะที่ที่เรากำลังทำอยู่หรือว่า อะอย่างที่บอกไปว่าอย่างบางคนมีหนี้สินอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันยาวนานจังเลยกว่ามันจะแบบ หมดหรือว่ากว่าจะแบบ เออเป็นอิสระจากไอ้สิ่งสิ่งที่เราต้องแบบแบกภาระตรงนี้เอาไว้อะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่ได้มันนานไปอะเราอยากจะแบบเป็นอิสระให้มันเร็วกว่านั้นอะไรเงี้ยอ่ะมันก็ทำให้เราเกิดเป็นความคิดเครียดแหละว่าแบบทำไงดีล่ะหาทางต้องหาทางละต้องทำยังไงดีก็เป็นเก้าดาบตรงนี้ได้แต่ทีนี้เนี่ยสี่ใบแรกตรงนี้ค่ะเรามองว่าอะไรที่ที่มันยัง ไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นสิ่งเร่งด่วนและจำเป็นอะอย่าเพิ่งไปคิดกังวลกับมันเพราะอะไรเพราะว่า ดูแล้วอ่ะมันมันมันจะกลายเป็นว่าตัวเราเองอะค่ะ เพิ่มความเครียดและคิดความคิดกังวลให้กับตัวเราเองมากยิ่งขึ้นเพราะว่าพอมันจบแบบนี้แล้วมันกลายเป็นว่า มันไม่เกิดประโยชน์อะเออเอาง่ายๆ ทีเนี้ยจะต้องทำยังไงคือเรามีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันมันเป็นความเครียดเป็นความกังวลไอ้สิ่งที่เราคิดไว้อะค่ะคือคือถามว่าคิดได้ไหมมันก็คิดได้แหละแต่ว่าบางอย่างเราอย่าเพิ่งไปแบบ วนกับมันอะเอออย่าเพิ่งไปแบบ หมกมุ่นกับมันมากจนเกินไปเพราะว่าบางอย่างอะมันทำได้แค่คิดไงคิดแล้วก็เครียดเครียดแล้วก็หาทางออกไม่เจอแล้วก็กลับมาวนคิดใหม่มันมันทำได้แค่นั้น ถ้าอะไรที่มันยังไม่สามารถหาทางออกได้ก็อย่าเพิ่งไปหมกมุ่นกับมันไปคิดเรื่องอื่นก่อนเอออย่าไปเสียเวลากับมันอะไรประมาณนี้ค่ะ นะ มาดูในส่วนของเดือนพฤศจิกายนอ่ะไพ่ที่ได้เป็น The Moon Freedom ห้าเหรียญและ ราชินีดาบแน่นอนว่าเรื่องเงินยังคงวนเวียนอยู่นะคะมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนทีนี้เนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่แรงกล้ามากขึ้นเออเพราะจาก The Fool แล้วมาเป็น Freedom อีกแล้วมี The Moon อีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีราชินีดาบมันเหมือนแบบไม่ได้แล้วจะต้องปลดแอกมันให้ได้ให้เร็วที่สุดอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีเนี้ย เรามีแค่ห้าเหรียญไงห้าเหรียญมันคือมันยังไม่พออ่ะคือไม่พอไม่ใช่ว่าไม่พอเอาไปใช้จ่ายเลยไม่พอเอาไปแบบลงทุนหรืออะไรพวกนี้นะห้าเหรียญมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันยังไม่เพียงพอที่ที่ตอนนี้เราจะใช้ใช้ชีวิตได้แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เป็นแบบสบายแบบปกติสุขเลยอะเออดังนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นความรู้สึกว่า ไอ้ตรงนี้มันอาจจะเป็นแรงส่งของตัวเราก็ได้นะว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ละต้องหาอะไรทำเพิ่มหรือว่าต้องหาวิธีการหรือว่าต้องมีการแบบ manage จัดการอะไรเงี้ยให้มันดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามีราชินีดาบขึ้นตรงนี้นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเงินเรามองว่าถ้าเป็นในเรื่องงานถ้าเป็นงานเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาสะสมมาระยะหนึ่งแล้วนะคือไม่ใช่ว่าแค่เพิ่งเกิดนะคะน่าจะเป็นแบบอย่างน้อยเป็นหลักเดือนอะแบบห้าหกเดือนแบบครึ่งปีขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยบางคนแบบหลักปีเลยนะเพราะว่าห้าเหรียญเนี่ยมันเป็นหลักปีได้แบบห้าหกปีได้แล้วอะไรเงี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากทนแล้วว่ามันไม่ไหวแล้วมันแบบเครียดอะเออมันอยากจะออกไปทำอะไรที่มันแบบแฮปปี้กว่านี้หรือว่าเป็นอิสระมากกว่านี้หรือ ขอแบบอยากจะหลุดพ้นจากความความแบบเครียดความทุกข์ความกังวลความกดดันที่เจออยู่มานานหลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยในเดือนพฤศจิกายนมันจะแบบรุนแรงมากขึ้น แล้วถ้าเป็นในเรื่องของความรักล่ะเหมือนกัน <laughs> เออมันเหมือนกับคนที่เราอยู่ด้วยอ่ะเขาเขาไม่ค่อยแบบโอเคไม่ค่อยใส่ใจมันเหมือนแบบความรักมันหายไปหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะมันก็เลยทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าแบบเออมันมันไม่โอเคแล้วอะกับการที่แบบเราจะคบกับคนคนนี้ต่อหรืออยู่กับคนคนนี้ต่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะเออมันก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกว่าแบบฉันอยากจะเป็นอิสระแล้วฉันอยากจะแบบมีฟรีดอมแล้วอะไรเงี้ยก็ เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะสำหรับบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่นะคะอืม อ่ะมาดูในส่วนของเดือนธันวาคมธันวาคมมี Hermit สิบเหรียญสามดาบและ Friendships เกิดขึ้นตรงนี้เรามองว่า ไอ้สิ่งที่เราคิดเครียดมาตุลาพฤศจิกาธันวาจะเริ่มมีหนทางแล้วเพราะมี Hermit เกิดขึ้น Hermit นั่นมันหมายถึงการที่แบบเราเริ่มพอจะรู้แล้วว่าเราควรจะเดินต้องเดินไปทางไหนหรือเริ่มต้นทำอะไรหรือเริ่มนับหนึ่งอย่างไรเนาะเออเริ่มแบบมีความรู้มากขึ้นเริ่มแบบศึกษาหาข้อมูลได้ดีขึ้นโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยการเงินถามว่าดีขึ้นไหมมีสิบเหรียญนั่นแปลว่าไอ้หนทางที่เราไปพบเจอมาหรือว่าบางคนอาจจะมีเป็นผู้ใหญ่ support ก็ได้นะคะเออเป็นสิบเหรียญนั่นแปลว่าการเงินเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นแต่ทีนี้มันตามมาด้วยสามดาบ friendships ตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกไปว่าอยากจะให้เพื่อนๆนะคะดูให้ดีนิดนึงถ้าใครที่อยากจะแบบไปลงทุนลงหุ้น ร่วมหุ้นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออดูนิดนึงแล้วกันว่าไอสิ่งที่เขามานำเสนอเราเนี่ยมันถูกกฎหมายไหมมันมีความเป็นไปได้ไหมในเรื่องของแบบกำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเออดูให้ดีนิดนึงเพราะว่ามันพอมันมีสามดาบเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่อยากให้วางใจมากนักเนาะอืม นอกจากนี้อ่ะถ้าเป็นในเรื่องของการงานล่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ เรามองว่าน่าจะมีโอกาสได้พบเจอช่องทางในเรื่องของการงานใหม่ๆ เออ หรืออาจจะแบบไป เขาเรียกว่าอะไรด่ะ เหมือน skill ของเราบางอย่างค่ะ มันสามารถนำเป็นทำมาเป็นเงินได้ เป็นรายได้ได้ แต่ทีเนี้ยพอมันมีสามดาบ สามดาบ ขออภัย สามดาบเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าเราอย่าไป อย่าเพิ่งไปตั้งความหวังกับมันมาก อย่างเช่นว่าบางคนอาจจะแบบ เอ้ย เพิ่งค้นพบว่าตัวเองมี skill ในเรื่องของการแบบ เอ้ย ฉันเป็นยูทูบเบอร์ได้ ฉันเป็นแบบ อินฟลูเอนเซอร์ได้ หรืออะไรเงี้ย คือ คือโอเคแหละ ผลตอบรับมันดีใช่ไหม แต่ทีนี้อย่าเพิ่งไปตั้งความหวังอะไรกับมันเยอะ เพราะว่ามันมีสามดาบเกิดขึ้นมา มันก็เหมือนกับว่า เออ ให้เราแบบค่อยๆดู แล้วก็ maintain แต่ละแพลตฟอร์มที่เราจะทำอะไรประมาณเนี้ย ไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งแบบไปใส่เต็มจัดเต็มแบบโห ทำสตูดิโอ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเต็มที่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ อย่า อย่าเพิ่งแบบไปถึงขั้นนั้น ค่อยๆ เริ่มทีละ step น่าจะดีกว่า แล้วตามมาด้วย friendship ตรงนี้นะคะ เรามองว่า อ่า บางคนเนาะ อย่างที่บอกไป บางคนอาจจะพบเจอเพื่อนที่ ที่เขาไม่ค่อยโอเคนิดนึง หรือเพื่อนเนี่ยอาจจะเข้ามามีบทบาทกับตัวเราในช่วงเดือนธันวาเนี่ยมากยิ่งขึ้น ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูอีกว่า อ่า เพื่อนหรือคนรอบข้างตรงนี้ค่ะ เขาจะเข้ามามีบทบาทกับเราในเรื่องไหน ถ้าเป็นเรื่องเงินก็อาจจะต้องดูให้ดีนิดนึงอย่างที่บอกไป ถ้าเรื่องงานก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่า เออ เขาเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาทำให้เราได้งานหรือว่าทำให้เรางานเข้า <laughs> มันต่างกันนะ ได้งานกับงานเข้านะ ก็อาจจะต้องดูด้วยนะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของความรักล่ะ อ่ะ อ่า ในช่วงเดือนธันวาเนี่ย อยากจะแนะนำว่าให้ตัวเราอะฟังตัวเองให้มากที่สุด อย่าไปฟังคนอื่น เพราะว่ามันเป็นสามดาบแล้ว friendship เนี่ยมันหมายถึงว่าคนที่ยังเป็นครอบครัวกันดีอยู่อะค่ะ อย่าไป อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาหรือว่าเสียงของบุคคลที่สามมากจนเกินไป บางทีเขาก็ไม่เชิงหวังดีประสงค์ร้ายหรอก แต่ว่าก็ด้วยความหวังดีเนี่ยแหละ แต่บางทีมันก็มากเกินไป หรือบางทีมันก็แบบไม่ ไม่ถูกที่ถูกเวลาอะไรประมาณเนี้ย เออ นะ ก็อยากจะให้แบบมีความแบบว่ามั่นคงในจิตใจ ถ้าใครที่คบกันดีอยู่แล้วอะค่ะ มีสถานะแบบครอบครัวที่ดี มีแฟนที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย คบหากันมาถึงแม้ว่ามันจะนิ่งบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าโดยรวมมันก็ยังโอเคดีอะไรเงี้ย ก็อย่าไปฟังคนอื่นเยอะ เออ คือถ้ามันดีใน เขาเรียกอะไรนะ คบกันแล้วมันมีความสุขกันอะ เออ สองคนอะ อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขอะ ก็ให้ยึดในสิ่งที่ตัวเราและคนที่เราคบอยู่อะค่ะ เป็นหลัก อย่าไปฟังคนอื่นมากจนเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือบ้านแตกได้เนาะ เออ อาจจะต้องระวังตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะคะ โอเคก็ โดยรวมนะคะ ภาพรวมดวงชะตาของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของไพ่คำแนะนำกันบ้างนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะ มาดูกัน นะไพ่ติด อย่าติดกันสิ <laughs> แกะออกยาก โอเค ใบแรกหกไม้ เอ้ย Victory มา ใบที่สองเป็น The Tower ใจเย็นอย่าเพิ่งตกใจ ใบที่สามเป็นอัศวินดาบนะคะ และใบสุดท้ายเป็น เก้าเหรียญ อืม โอเค ไพ่มาบอกว่า บางคนนะมันจะมีโอกาสที่จะ พบเจอความสำเร็จอะไรบางอย่างเนาะอาจจะไปในเรื่องของการงานก็ได้ หลักๆเนาะน่าจะมาจากการงานอะไรเงี้ยหรือสิ่งที่แพลนไว้ ทีนี้มันจะเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เพราะว่ามีทั้ง Tower แล้วก็ อัศวินดาบนะคะ ก็ อยากจะ ให้เขาเรียกอะไรเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน มีสติ ในทุกๆอย่างที่จะเข้ามาในชีวิต ทีนี้เนี่ยมันมันสามารถแปลได้สองสองแง่นะ อันเนี้ยคือถ้าไม่เข้ามาแบบรวดเร็วจริงๆ ก็อาจจะกลายเป็นว่าตัวเราเองอ่ะอยากจะให้มันสำเร็จเร็วๆ พออยากให้สำเร็จเร็วๆก็ ทำทุกอย่างแบบรวดเร็ว ตัดสินใจเร็วโน่นนี่นั่นเร็วไปหมด ปุบปับไปหมดอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าไม่น่าจะดีนะนะ เพราะว่าการที่จะเป็นเก้าเหรียญตรงนี้ได้ค่ะ มันต้องใช้เวลา เออ มันจะต้องแบบค่อยๆทำทีละสเต็ปไป ดังนั้นแล้วอย่ารีบร้อนที่จะสำเร็จ ให้ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน อันนี้มันจะดีกว่า แล้วมันจะยั่งยืนมากกว่านั่นเองเนาะ เออ อย่างที่บอกไปว่า ช่วง ช่วง ช่วงปลาย ปลายปีเนาะ ธันวา ที่ว่าแบบใครที่แบบเหมือนเริ่มแบบหา skill ตัวเองเจอแล้วแบบ เฮ้ย คิดว่าอันนี้มัน แจ่มอะ มันปิ๊ง มันแบบใช่อะไรอย่างเงี้ย มันต้องโดนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ใจเย็นให้ค่อยๆทำไป อย่า อย่ารีบร้อนที่จะทำอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่เกินตัวอะไรเงี้ยค่ะ นะ แล้วเราจะพบเจอความสุขความสำเร็จที่เราแบบ มีความสุขอย่างยั่งยืนเพราะเป็นเก้าเหรียญเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวง สามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของกับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใด ช่วยกดในส่วนของปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ แล้วก็ช่วยดู โฆษณาให้ก็จะขอขอบคุณมากๆเลยยินดีมากๆเลยนะคะ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ